สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ กับ Nissan Sunny Neo นะครับ คันนี้ปี 2004 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ คันนี้สีเต็มร้อยเลยนะครับ เก็บงานเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ โฉมท้ายแตงโมนะครับ ปี 2004 Nissan Sunny Neo 1.6 Auto น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ และซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสวยๆ ตกแต่งลายไม้สภาพงามๆนะครับ วันนี้ 79,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ได้ยางใหม่ปี 2024 นะครับ ภายในสวยภายนอกงามนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ จัดไปครับกับ Nissan Sunny Neo ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับคันนี้รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถบ้านแท้แน่นอน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นโฉมท้ายแตงโมนะครับ Nissan Sunny Neo ปี 2004 รถได้สวยได้สภาพนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องวนหาที่ซ่อมอะไรนะครับ เราคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับแม็กเดิมโรงงานแล้วครับ ใครที่สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขอรูปขอคลิปกันได้นะครับไลน์ไปได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานแล้วครับดูแลระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกมีครับ ไฟสวยสีงาม ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ กับ Nissan Sunny Neo อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ โทรเจรจาเข้ามาได้เลยครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สภาพราคาน่าสนใจ สภาพสวยๆเก็บงานมาเรียบร้อยภายในก็งามๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังสภาพดีตกแต่งลายไม้มา ใครถูกใจนะครับ เน้นเลยครับ โทรเจรจาเน้นโทรเจรจาสอบถามไลน์ไปโทรไปครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ มาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถดีๆ สภาพงามๆนะครับ ท่านอาจจะเจอราคาของ Sunny Neo หลากหลายนะครับ 45,000 59,000 69,000 มันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมคันนี้จบแน่นอนนะครับ ยางก็ได้ใหม่นะครับ ยางปี 2024 ภายในก็สวยเช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์เย็น ระบบไฟภายในใช้งานได้ครบนะครับ โทรเลยนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย สีสวยเต็มร้อยนะครับคันนี้ดูแลสภาพมาแล้วนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ เน้นโทรเจรจาไปทดลองขับได้เลยครับ รถดีรถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ก็เป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ กลัวจะโดนโกหกบอกเม็ดพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับคันนี้รับรองคัดมาอย่างดีนะครับ ส่งต่อรถสวยๆเพียงเท่านั้นนะครับ รถไม่สวยไม่นำเสนอนะครับ ใครโทรได้โทรเลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง อะไรเยอะครับ รุ่นนี้จัดไปครับ